ที่รักขา มาต่อกันที่ความแปรปรวนนะคะ ความแปรปรวนจะมีอยู่2แบบค่ะที่รัก เป็นความแปรปรวนของประชากร แล้วก็มีความแปรปรวนของ กลุ่มตัวอย่างนะคะ ย้ำว่าในการทำทุกอย่างมีสูตรให้แล้วนะคะ มีสูตรให้หมดแล้วแค่เราจำขั้นตอนให้ได้นะคะ มาหาอันนี้กันก่อนนะคะ ความแปรปรวนกับ อะไรนะที่เราหาก่อนหน้านี้ ของกับส่วนเบี่ยงเบน มันจะคล้ายๆกันนะที่รัก มันจะคล้ายๆกันทุกอย่างมันมีสูตรให้หมดแล้วนะคะ มันต่างกันตรงที่ถ้า ในของเมื่อกี้นะคะ ในของเมื่อกี้ก็คือถามว่ามันต่างกันไหม มันก็ไม่ได้ต่างนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างไปให้อ่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวอย่างของประชากร ก็คือเราจะใช้ตัวมิว แต่อันนี้เป็นตัวอย่างของกลุ่มตัวอย่าง ก็คือเราจะใช้ค่า x bar แต่ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ แต่ของกลุ่มตัวอย่างค่ะ เราจะใช้สูตร n ลบ1นะคะ ซึ่งในกลุ่มตัวอย่างเนี่ย ในวิธีการทำเนี่ย ทุกอย่างเรามีสูตรให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นมาดูตัวอย่างของสูตรอันนี้บ้าง ของโจทย์อันนี้บ้างนะคะ ในการศึกษาอายุไขเฉลี่ยของ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ที่สุ่มตัวอย่างมาแปลว่าอันนี้คือกลุ่มตัวอย่าง โอเคนะคะ เขาสุ่มตัวอย่างมา เพราะฉะนั้นมาหาเลยค่ะที่รัก เขาเรียงข้อมูลมาให้หมดแล้วค่ะ หนูตาเภากระต่ายแพะหมูหมาหมูหมาลาแมวแกะวัวม้านะคะ ก็บอกให้หมดแล้ว บวกทั้งหมดก่อนค่ะ บวกข้อมูลทั้งหมดค่ะ 4บวก5เป็น9บวก8เป็น17บวก10เป็น27นะคะ27บวก12เป็น39 49 51 51 63 63 70 75 75 80 90 100 110นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น110เอาทั้งหมดมาบวกกันค่ะ ขั้นตอนเหมือนกันค่ะที่รัก ขั้นตอนเหมือนกันนะคะ อายุไขเฉลี่ยก็ได้110ทีนี้เรามาหาอายุไขเฉลี่ยค่ะที่รัก เอา110หารด้วย10 110หารด้วย10แปลว่าค่าเฉลี่ยคือเท่าไหร่คะ คือ11เพราะฉะนั้น เราจะเอาค่า x ทุกตัวค่ะ ลบกับค่าเฉลี่ย4ลบ11 5ลบ11 8ลบ11 10ลบ11 12ลบ11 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 15ลบ11และ20ลบ11ทุกตัวลบ11ค่าน้อยลบค่ามากค่าติดลบนะคะ ค่าน้อยลบค่ามากค่าติดลบนะคะ อย่างงงอย่าลืมเนาะ4ลบ7ก็4ลบ11ก็เหลือลบ7 5ลบ11ก็เหลือลบ6 8ลบ11เหลือลบ3 10ลบ11ติดลบ1ค่ะ12ลบ11ติดลบไหมคะ ไม่ติดนะคะ แล้วก็ 15 ลบ 11 ก็เหลือ 4 20 ลบ 11 ก็เหลือ 9 เอาตัวนี้มายกกำลัง 2 ค่ะ 7 ยกกำลัง 2 7 7 49 6 6 36 3 3 9 แล้วก็นี่ก็จะเป็น 1 คูณ 1 ได้ 1 1 คูณ 1 ได้ 1 1 คูณ 1 ได้ 1 4 4 เป็น 16 ค่ะ 9 9 81 49 ค่ะ 49 บวก 36 70 85 และ 85 บวก 9 94 ค่ะ 94 95 96 97 98 99 100 180 196 นะคะ ก็จะได้ที่ 196 นะคะ ทุกอย่างเหมือนกัน เหมือนกับตัวอย่างก่อนของความแปรปรวนเลยค่ะ ก็จะเลขก็จะง่ายๆน้อยนึงนะคะ ต่อมาค่ะ ใส่ค่ารากค่ะที่รัก ใส่รากค่ะ ค่าเฉลี่ยตรงนี้ที่เราหามาเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ ได้เท่าไหร่นะ 196 ถูกต้องไหมคะ 196 หารด้วย n คือเท่าไหร่ จำนวนข้อมูลเป็น 10 นะคะ 10 ลบ 1 สูตรเขาบอกว่าเป็น 10 ลบ 1 นะคะ ก็จะเหลือ 9 ถูกไหม ก็จะเหลือเท่ากับ โอเค 100 รากของ 196 หารด้วย 9 นะคะ รากของ 196 หารด้วย 9 จริงๆถอดได้เนาะ 919 นะคะ 9 2 18 ถอดได้ไหม ไม่ลงเนาะ ไม่ลงเนาะ แต่ว่า ก็จะเป็น เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ล่ะ ก็จะแยกออกเป็น รากที่ 2 ของ 196 หารด้วยรากที่ 2 ของ 9 รากที่ 2 196 2 ตัวเหมือนกันคูณกันได้ 196 คือ 13 โทษ 14 14 ส่วนด้วย 3 14 หาร 3 ที่รักหารได้ปกติเลยค่ะ ตอบ 4.67 อันนี้คือในกรณีที่มันหาค่าได้นะคะ แล้วก็ที่รักขาตรงนี้ให้ตอบแบบไม่ติดรูท สังเกตว่า 2 ตัวนี้เหมือนกัน 2 ตัวนี้เหมือนกันค่ะ แต่ค่าไม่ติดรูทนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น 196 ค่ะ หารด้วย 9 196 169 196 196 ถอดได้ไหมคะ 196 196 แป๊บนึงนะ หรือว่าครูถอดผิด 196 โอเค ก็เหลือ 14 นะคะ ถูกต้อง เสร็จแล้วก็เหลือ 196 หารด้วย 9 ค่ะ 196 หารด้วย 9 ค่ะ 196 หารด้วย 9 ค่ะ ก็หารมาก็เหลือที่ 27.78 นะคะ โทษ 21 21.78 อันนี้หารได้ตามปกติค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ค่าเลี้ยงลูกด้วยนมก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.67 นะคะ เพราะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็จะอยู่ที่ 21.78 เอาตัวนี้ไปคูณเหมือนกัน เอาค่านี้ค่ะไปคูณก็จะเป็น 4.67 คูณกับ 4.67 นะคะ ก็จะได้เป็นค่านี้ออกมานะคะ อันนี้คือในส่วนของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ แล้วก็ความแปรปรวน ความแปรปรวนคือตอบค่าที่ไม่ติดรากนะคะ ความแปรปรวนคือตอบค่าที่ไม่ติดราก อันนี้ความแปรปรวนของข้อนี้ก็จะตอบค่าที่ไม่ติดรากนะคะ ก็คือค่าด้านในเป็น 468.40 หารด้วย 10 ก็คือตอบ 48.840 แค่นี้เลยค่ะที่รัก แค่นี้เลยนะคะถ้าเราหามาได้ก็คือความแปรปรวนก็จะตอบแค่นั้นนะคะ เสร็จนะคะ ความแปรปรวนนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันเรื่องต่อไปก็คือการกระจายสัมพัทธ์นะคะ